สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่มูยองจะปรากฏตัวอีกครั้งนะฮะในช่อง เล่าไปเรื่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟัง The Battlefield หรือว่ามูยองนะฮะใน EP ที่ 252 กันครับ มีชื่อตอนว่าตัวตนเหนือธรรมชาติ มูยองไม่ได้สูญเสียความเยือกเย็นไป เขาไม่เคยคิดเลยว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนทั้งหมดอยู่แล้ว เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น สิ่งเดียวที่มูยองพยายามมองหาก็คือการควบคุมการเปลี่ยนแปลงนั้นๆทำให้ไม่สามารถหลบซ่อนตัวได้ ความหมายของเกมโมรี่ชัดเจน แทนที่จะปล่อยให้เขาเป็นผู้บงการอย่างลับๆ เธอตั้งใจทำให้เขาเป็นตัวตนทำให้เขากลายเป็นจุดสนใจ การบอกความหมายเป็นนัยๆให้แก่พวกนั้นทราบว่ามูยองเป็นคนของซูรามอน จริงๆแล้ว วัตถุประสงค์ก็เพื่อปกป้องมูยองเวลาเขาเผลอทำอะไรที่เกินขอบเขตอำนาจของตน ในขณะเดียวกันก็ทำให้มูยองตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของเธอ ศักยภาพของมูยองจึงถูกใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ และถ้ามูยองล้มเหลวในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวสำหรับกรณีเช่นนี้ เธออาจจะเตรียมคำตอบเอาไว้แล้ว อย่างไรก็ตาม เกโมรี่ไม่สามารถนิ่งนอนใจได้ เพราะนั่นมันหมายถึงความสามารถในการปรับตัวของมูยองมีเพียงน้อยนิด และความสามารถของมูยองยังคงไม่เพียงพอสำหรับการต่อต้านเทพปีศาจ และเขาจะไร้ประโยชน์ทันที ถ้าหากเขาไร้ความสามารถ งั้น ฉันจะตามน้ำไปก่อนแล้วกัน มูยองก้าวไปข้างหน้า สมาชิกของฝ่ายปฏิปักษ์เทความสนใจไปที่มูยองทันที สายตาของพวกมันทั้งเต็มไปด้วยความสนใจและขุ่นเคืองราวกับว่า นักล่ากำลังจ้องเหยื่อ และหากเหยื่อเผลอแสดงความอ่อนแอออกมาเมื่อใดก็ตาม พวกมันก็พร้อมที่จะเข้าไปตะครุบทันที ในทางกลับกัน จะเกิดอะไรขึ้น หากมูยองแสดงพลังที่เหนือกว่าจินตนาการของพวกเขาออกมากันล่ะ มูยองเพิ่งเข้าใจว่าทำไมพวกมันจึงสามารถยอมรับข้อตกลงเกี่ยวกับโซโลมอนที่เกโมรี่กล่าวเมื่อสักครู่ได้ ถึงแม้พวกมันจะถูกเรียกว่าเทพปีศาจ แต่ตัวตนดั้งเดิมของพวกมันก็เป็นเพียงแค่มนุษย์ มันคงจะเป็นขีดจำกัดสำหรับเทพเจ้าที่ถูกสร้างขึ้น อ่อนแอเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้แข็งแกร่ง และแข็งแกร่งเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้อ่อนแอ ฉะนั้นมีเพียงข้อสรุปเดียวเท่านั้น จงอย่าแสดงความอ่อนแอ ถ้าเขาจะเล่นตามบทที่เกมโมรี่วางเอาไว้ก็ต้องทำมันให้ดี ยินดีที่ได้เจอทุกคน ผมคือมูยอง ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียงหรือบุคลิก ล้วนเป็นลักษณะของผู้แข็งแกร่งผู้หนึ่ง เขาแสดงมันออกมาได้ในลักษณะของผู้ที่อยู่ในตำแหน่งที่เหนือกว่ากำลังมองผู้อ่อนแอกว่า ทำให้การตอบสนองของพวกเทพปีศาจยิ่งดูไม่เป็นมิตรมากขึ้น เพราะเป็นผู้ติดตามของโซโลมอนเลยทำให้เจ้ามีท่าทีที่ยิงยโสโอหังอย่างนั้นหรือ แล้วทำไมเจ้าถึงต้องการจับตามองพวกเรากัน มูรุมุรุถามดูเหมือนว่าเขาจะอารมณ์ร้อนสุดในหมู่เทพปีศาจแล้ว มูยองยิ้มเยาะ ผู้ติดตามโซโลมอน ฮ่าฮ่าทำไมผมต้องเป็นผู้ติดตามโซโลมอนด้วยล่ะ เขาเย้ยหยันเหล่าเทพปีศาจที่หวาดกลัวต่อโซโลมอน และประสบความสำเร็จในการเรียกร้องความสนใจ ในความจริงแล้วโซโลมอนจะเป็นใครไม่สำคัญกับมูยอง หากโซโลมอนคือศัตรูในเงามืด เขาก็จะต้องตัดหัวของโซโลมอนด้วย และผมก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องให้ความสนใจพวกคุณเหมือนกัน ยังไงพวกเทพปีศาจที่ถูกสร้างขึ้นไม่มีค่าพอให้พวกเราสนใจหรอก เจ้าสารเลวนี่ เจ้าลืมไปแล้วหรือไงว่าตอนนี้กำลังอยู่ที่ไหน ยกเว้นเกมอรี เทพปีศาจทุกตนล้วนแสดงออกถึงเจตนาฆ่า แม้ว่าพวกเขาจะเป็นเทพปีศาจที่ถูกสร้างขึ้น แต่พวกเขาก็แข็งแกร่ง และเป็นดั่งผู้ปกครองโลกใบนี้เป็นระยะเวลาอันนานแสนนาน และจะมีสิ่งใดภายในโลกปีศาจนี้ที่จะมีชีวิตรอดต่อหน้าเหล่าเทพปีศาจทั้งสี่ ความเดือดดาลที่พวยพุ่งขึ้นเรื่อยๆทำให้พวกมันอยากจะฆ่ามูยองซะเดี๋ยวนี้ อย่างไรก็ตามความเกรี้ยวกราดนั้นไม่มีผลอะไรกับมูยอง มูยองเป็นดั่งชนวนการแบ่งแยกระหว่างพลังปีศาจของลูซิเฟอร์ และพลังเทวทูตของกาเบรียล ซึ่งอยู่ภายในร่างของเขา และเมื่อมูยองปลดปล่อยพลังออกมา ปีกของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีดำ และมือของเขาก็ปรากฏหอกกาเบรียล พลังนี้มัน พลังของเทวทูต เหล่าเทพปีศาจยืนพรวดโดยพร้อมกัน เพราะนั่นเป็นพลังที่พวกมันรู้สึกถึงความปฏิปักษ์อย่างยิ่งยวดเสมือนพิษร้ายของงูเห่า สัญชาตญาณของพวกมันกำลังส่งเสียงร้องเตือน ร่างกายของพวกมันสั่งให้ยืนขึ้นเมื่อสัมผัสถึงพลังของมูยองโดยอัตโนมัติ แต่พอนึกถึงการกระทำอันน่าละอายของตนแล้ว พวกมันก็นั่งลงในทันที พร้อมกับใบหน้าที่เต็มไปด้วยความขุ่นเคือง ส่วนเกมรี สายตาของเธอกำลังปรากฏความไม่คาดคิด พลังที่ถูกใช้ตอนสู้กับเลลาเจ เธอไม่คาดคิดว่ามูยองจะแสดงมันออกมาต่อหน้าเหล่าเทพปีศาจในตอนนี้ จริงๆ มูยองอาจจะถูกสังหารลงที่นี่ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ และมันคือการเดิมพันครั้งใหญ่ มุรุมุรุพูด ไม่ใช่เทพปลอมที่เมอร์ลินสร้างขึ้น เทพปลอมที่เมอร์ลินสร้างขึ้นนั่นหมายถึงพลังที่นักบวชใช้ใช่หรือไม่ มูยองไม่สนใจคำถามตอนนี้ ไม่ใช่เวลาที่จะมาถกเถียงกันกับเรื่องพวกนี้ เขาพูดสบายๆราวกับว่า กำลังจะบอกความเคลือบแคลงใจของพวกมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องกังวล ผมคือผู้ที่จะไม่มีวันต้องมลทิน อัครวทูต กาเบรียล เขาต้องแสดงบทบาทเป็นอัคร เทวทูต และกลายเป็นตัวตนนั้นให้เร็วที่สุด เพราะในความเป็นจริงมันไม่ใช่การโกหกเสียทั้งหมด เนื่องจากเขาเองก็ได้รับพลังของกาเบรียลมาจริงๆ มุรุมุรุตอบกลับอย่างรวดเร็ว อัครเทวทูต กาเบรียล ไม่มีทาง โลกปีศาจแห่งนี้ไม่มีเทวทูตยิ่งกว่านั้นสารเลวอย่างเจ้าเป็นแค่มนุษย์ หากไม่มีเทวทูตที่นี่ แล้วทำไมพวกคุณถึงรู้จักเทวทูตกันล่ะ พวกเขาอ้างว่าไม่มีเทวทูตในโลกปีศาจอย่างไรก็ตาม ถ้าไม่มีความจริงเกี่ยวเทวทูตทำไมพวกเขาถึงรู้จักเทวทูตกัน มูยองนึกถึงเรื่องราวในความฝันและพูดต่อ ในที่ที่คุณเรียกว่าโลกปีศาจมีเทวทูตอยู่ เธอคือเทวทูตแห่งกาลเวลา แต่โชคร้ายที่เธอถูกบาอันจับตัวไว้ มุรุมุรุปิดปากเงียบและเทพปีศาจตนอื่นก็พลอยเงียบไปด้วย ก็จบตอนแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังค้างนะครับ ก็สามารถไปอ่านต่อได้ที่ thainovel นะครับ ตอนนี้ ทีมงานเว็บนั้นเขาได้กลับมาแปลแล้วนะครับ ก็ผมอาจจะไม่ได้ลงมูยองบ่อยนะครับ เพราะว่าผมอยากจะให้ทางทีมงานเว็บนะฮะได้รายได้เข้ามาด้วยนะครับ เพราะว่าเขาก็ใช้เวลาใช้น้ำพักน้ำแรง ใช้ความสามารถในการแปลนะครับ ผมก็แค่ไปอ่านมาให้พวกคุณฟังเท่านั้นเองนะฮะผมก็อาจจะทิ้ง delay ไว้หน่อยนะครับ เพื่อที่จะไม่ไปกระทบกับรายได้เขามากเกินไป ก็คือเป็นการโปรโมทไปด้วยว่าผมเอาเนี่ยมาบอกว่าเนี่ยตอนนี้เขาทำต่อแล้วนะ พวกคุณก็ไปกดจ่ายตังค์เพื่ออ่านอะไรประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับ ใครที่ดูดมาอ่านหรือแบบไปโหลดอะไรมาอ่านนะฮะก็ ผมแนะนำนะไปอ่านกับ ที่เว็บเขาดีกว่า เพราะว่าถ้ามันมีรายได้เข้ามาเขาก็จะ ไปจ้างนักแปลนะฮะมาแปลต่อนะครับ ซึ่งมันเป็นผลดีกับพวกคุณด้วยมันก็ไม่ค้างนะฮะซึ่งตอนนึงก็ไม่กี่บาทนะครับ ไม่รู้กี่บาทเหมือนกันนะฮะมันใช้3 point อ่ะก็คือไม่เยอะหรอกนะฮะก็ลองดูนะครับผมโอเค